กรณีการศึกษาในกรณีของเด็กไอ้ตัวนี้มันก็จะซับซ้อนกันอีกเพราะว่า เราไม่แน่ใจนะว่า มีใครที่ศึกษาเรื่องนี้คือถ้าเกิดเป็นพืชเนี่ย โมเดลทางด้านการเกษตรเนี่ยมันมีข้อมูล support อยู่เยอะ เราก็จะรู้ว่าปลูกอะไรแล้วได้อะไร กำลังจะคุยกันใน ที่มูลนะครับที่อาจารย์มนวิทย์พยายามที่จะให้ชวนนักศึกษาสาขาเนี่ยเราเข้าใจว่า มีกลไก
ใช้ข้อมูล ในด้านใดบ้าง จะลงไปว่าแล้วองค์ประกอบ หรือตัวชี้ที่จะบอกว่าถ้าเป็น
ในการตัดสินใจนั้นเราต้อง ทำการศึกษาอย่างน้อยสิ่งที่เรารู้ก็คือ ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเข้าถึงบริการการศึกษา มากน้อยอย่างไร นี่เป็นประเด็นหนึ่งซึ่ง ที่ผมต้องการทราบ เช่น
ถ้าเผื่อว่าเราปล่อยให้การศึกษาทำให้คนเราลืมรากเหง้าและปฏิเสธรากเหง้าของตัวเองเนี่ยมันอันตรายกับประเทศเรา ดังนั้นการศึกษาบนพื้นฐานวัฒนธรรมเนี่ยมันคล้ายๆที่อาจารย์บอกวิทย์ว่าคือเป็นการศึกษาที่ให้คนติดอยู่กับ ยอมรับในอัตลักษณ์ของตัวเองวัฒนธรรมของตัวเองนะครับไม่ใช่ว่า ยิ่งศึกษาไปยิ่งปฏิเสธวัฒนธรรมตัวเองแล้วก็ไปรับวัฒนธรรมอื่น ปัญหาการศึกษาในภาคใต้เนี่ยเป็นปัญหาที่ใน3จังหวัดเนี่ยเป็นปัญหาในสายตาของผมเป็นปัญหาที่จัดการแบบส่วนกลางที่ทำให้ คนพี่น้องต่างศาสนาเนี่ย รัฐไทยพยายามที่จะทำให้เขาลืมรากเหง้าของตัวเองตั้งแต่สมัยจอมพลป.มาแล้วนะที่พยายามที่จะ คิดว่าจะต้อง ทำอย่างนู้นจะต้องทำอย่างนี้นะฮะนุ่งโสร่งขึ้นอำเภอไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยที่เรามุสลิมเนี่ยนุ่งโสร่งขึ้นอำเภอไม่ได้ต้องนุ่งเกงขายาว
แสดงว่าพัฒนาแล้วเรา
คือเราต้องสร้างจากฐานรากขึ้นไป นี่ฐานรากก็คือชุมชนหรือว่าการศึกษาที่สอนให้คน
จริง
ไม่ได้ออกไปจากชุมชนหรือไม่ได้แยกตัวจากชุมชนแยกตัววัฒนธรรมเดิมของตัวเอง
เขาสร้างข้างล่าง เขาสร้างรอบตัว
อันนี้คือสำคัญที่
เก็บไว้ก่อนฐานพระธาตุยอดฐานพระธาตุฐานพระธาตุ
จะอธิบายว่าการศึกษาบนฐานวัฒนธรรมถ้าเผื่อว่าต้องการคำอธิบายมากกว่านี้ต้องไปอ่านหนังสือคุณหมอประเวศ
แต่เวลาถ่ายเสร็จแล้วยอดแยก แยก
แต่พูดเรื่องนี้มานานนะครับ
ขออนุญาตครับผมคงจะ